ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เริ่มเลยกันนะ <coughs> ชื่ออะไรหรอ
RAHHATEM
ชื่อเล่นล่ะ
แล้วแต่จะเรียกเลยครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
เป็นวีฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่
แล้ววันเกิดล่ะ
9 กันยา
อายุเท่าไหร่หรอ
จำไม่ได้แล้วล่ะ
เพศของคุณล่ะ
ชายแล้วมั้ง
สูงเท่าไหร่หรอ
170
อยู่ที่ไหนหรอครับ
ห้องสี่เหลี่ยม
จุดเด่นล่ะ
แขนซ้ายนี่แหละ
ไหนลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อย
I am Glow
ไลฟ์ที่ไหนหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดว่าอะไร
ยินดีที่ได้พบพวกท่าน
ตอนจากลาล่ะ
อย่าลืมกันนะครับ
โอชิมาร์กล่ะ
พระอาทิตย์กับแมลง
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
RAHHATEM Live
fan art ล่ะ
RAHHATEM FA
fan name ล่ะครับ
ยังไม่ได้ตั้งหรอก
สีที่ชอบล่ะ
ก็ตามตัวนี่เลย
ของที่ชอบล่ะครับ
อาจจะเป็นผู้ชมหรือมั้งครับ
ถนัดอะไรงั้นหรอ
แต่อยู่เฉยๆนะ
ไหนลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
รักนะครับ
ชอบทานอะไรหรอ
อะไรก็ได้
ชอบดื่มอะไรหรอ
อะไรก็ได้
ชอบมังงะแนวไหน
อะไรก็ได้
แนวอนิเมะล่ะ
อะไรก็ได้
เกมสุดที่รัก
อะไรก็ได้
เพลงที่ชอบล่ะ
อะไรก็ได้
ไม่ชอบอะไรงั้นหรอ
นักวิจัยผมสีแดงๆก็ต้องตัวเองสิ
นับถือใครอยู่ ความฝันล่ะ
ผมดีใจทุกคนนะครับ
ตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ฝากด้วยนะครับผมวันที่ 12 กรกฎาคมนี้เวลา 2 ทุ่มเรามาเจอกันนะครับผม แล้วก็อยู่ในไลฟ์ เป็นเด็กดีกันด้วยนะครับ